แน่นอนครับด้านล่างคือสคริปต์รีวิว Bugatti Tourbillon ปี 2025 ความยาว 600 คำ โดยมีการแนะนำช่อง Car Trend และคำชวนกดติดตามตอนต้นและตอนท้ายเป็นภาษาฮินดี ส่วนเนื้อหาหลักเป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด Namaste dostom Swagata hai aapka Car Trend Kenala mem J Ham Hama Let Hem Apek Lai Duniya Ki Sabe Sanadara Aura Nai Kariyom Ki Yanakari Agara Epan Abhi Thaka Hamare Kenala Ko Subscribe Nehim Kiya Hai To Jaldi Se Khara Liyi Aura Bela Aikana Dabana Mata Puli Thaki Apako Hara Ne Video Ki Notification Mila Sake สวัสดีครับผู้ชม Car Trend ทุกท่านวันนี้เราจะพาไปพบกับไฮเปอร์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Bugatti ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการยานยนต์โลก นั่นคือ Bugatti Tourbillon ปี 2025 ซึ่งเป็นรถที่มาสานต่อตำนานหลังจากชิรอนและเวรอนด้วยดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ใหม่และเทคโนโลยีระดับสูงสุดในโลก Bugatti Tourbillon มาพร้อมงานออกแบบที่หรูหราและล้ำสมัย ผสานความเป็นศิลปะเข้ากับวิศวกรรมระดับโลก ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าทรงเฉียบ ช่องรับลมขนาดใหญ่และเส้นสายที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวถังผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์แบบใหม่ที่ทั้งแข็งแกร่งและเบา เสริมให้รถมีน้ำหนักเบาและสามารถเร่งได้อย่างรวดเร็ว หัวใจของ Tourbillon คือเครื่องยนต์ V16 แบบไฮบริดพัฒนาใหม่ทั้งหมด ซึ่งทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวให้กำลังรวมกันมากกว่า 1,800 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาน้อยกว่า 2.0 วินาที และทำความเร็วสูงสุดทะลุ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบเกียร์แบบ 8 สปีดที่ได้รับการปรับแต่งเฉพาะสำหรับรถรุ่นนี้ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างแม่นยำและเร้าใจ ระบบกันสะเทือนของ Bugatti Tourbillon เป็นแบบ Active ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถตามสภาพถนนและความเร็ว ช่วยเพิ่มความสบายและความมั่นคงขณะขับขี่ในทุกสถานการณ์ ดิสเบรกเซรามิกคาร์บอนขนาดใหญ่พิเศษที่ให้ประสิทธิภาพในการหยุดรถอย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากนาฬิกา Tourbillon ซึ่งเป็นที่มาของชื่อรุ่นนี้แผงหน้าปัดแบบอนาล็อกที่ประดิษฐ์ด้วยมือผสมกับหน้าจอดิจิทัลอย่างลงตัว คอนโซลกลางทำจากอลูมิเนียมกลึงชิ้นเดียว พวงมาลัยรูปทรงพิเศษพร้อมปุ่มควบคุมครบครัน เบาะนั่งหนังแท้ระดับหรูที่ให้การรองรับและความสบายสูงสุดทุกการเดินทาง Bugatti Tourbillon ไม่ใช่เพียงแค่รถแต่เป็นงานศิลปะเคลื่อนที่เทคโนโลยีที่ใส่มานั้นล้ำหน้าทุกด้าน ทั้งระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยขับขั้นสูง และระบบการจัดการพลังงานไฮบริดที่ชาญฉลาด อีกทั้งยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบทั้ง Comfort Sport และ Top Speed รถคันนี้จะถูกผลิตเพียงจำนวนจำกัด ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ราว 250 คันทั่วโลก และราคาคาดการณ์เริ่มต้นมากกว่า 3 ล้านยูโร หรือประมาณ 120 ล้านบาท โดยไม่มีการประนีประนอมในด้านคุณภาพ สมรรถนะหรือความหรูหรา Bugatti Tourbillon จึงเป็นผลงานชิ้นเอกของโลกยานยนต์ เป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างวิศวกรรมขั้นสุดกับความงดงามทางศิลปะที่หาใครเทียบได้ สำหรับผู้ที่หลงใหลในความเร็วและความ